สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสำหรับเรื่องอะไรจ้าเรื่องของนายจตุพรนั้นเนี่ยหลังจากออกมาพยายามที่จะดิสอย่างนั้นพยายามที่จะดิสอย่างนี้ถามว่าดิสอะไรไม่ใช่ดิสเบรกนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นการอะไรสักอย่างหนึ่งกับพรรคเพื่อไทยทำนองนี้นั้นก็เจอทัวร์ลงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมกันนี้ได้มีการปรากฏภาพนายจตุพรพรหมพันธ์นั้นแล้วเป็นอย่างไรจ้าไปกินข้าวกับสุเทพเทือกสุบรรณอะไรนะเนี่ยก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจตุพรนั้นดูเหมือนว่าจะขุนไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมอุ้ยอุตส่าห์จะมาไอ้นั้นเพื่อไทยไม่รู้ว่าไอ้นั้นมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนตั้งคำถามมาถามตั้งคำถามว่าอะไรรับงานมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าให้ใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ตอนนี้จตุพรครับท่านก็หมอชลน่านหัวหน้าเพื่อไทยมักจบไม่สวยชี้เคสคนก่อนๆก็เป็นไปเสมอนะครับท่านผู้ชมไม่สวยอะไรประมาณนี้ก็ยังคงหาที่หุบปากไม่เจอนะครับท่านผู้ชมอุ้ยเมื่อกี้ขออภัยถามขออภัยเรื่องอะไรนึกคำพูดไม่ออกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ขึ้นวอไม่ใช่ว่ายังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการเสลอออกมาเตือนหัวหน้าเพื่อไทยอย่างนี้มักจบไม่สวยยกเคสก่อนๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นการตีกินอย่างไม่หยุดไม่หย่อนแต่พันทันทีทันควันที่โดนขุดภาพที่ไปกินข้าวร่วมกับไอ้เทือกนั้นนะครับท่านผู้ชมก็หมดราคากันไปเลยทีเดียวครับท่านเรื่องมันก็ออกมานานแล้วนะเนี่ยจตุพรก็มันก็เคยออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมหลังจากกลุ่มมวลชนไม่พอใจอย่างไม่หยุดยั้งนั้นถามแล้วมันตอบว่าอย่างไรบอกว่าเนี่ยผมไปงานแต่งงานแล้วจะให้ผมไปเปิดศึกทะเลาะกับนายสุเทพอะไรอย่างนั้นเหรอเออก็ต้องนั่งกินด้วยกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่แน่ๆถ้าเกิดสมมุติเป็นตัวผมนี้โต๊ะมันไม่ได้มีแค่โต๊ะเดียวเพราะว่างานนั้นนั้นเป็นงานแต่งงานของลูกสาวคุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับท่านตอนนั้นอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาถ้าเกิดจำไม่ผิดและเป็นอย่างไรจ้าถ้าเกิดเป็นตัวผมนะเนี่ยผมจะต้องเดินอ้อมเสาธงเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเจอสุเทพอยู่แถวนั้นถามทำไมโอ้ยเดี๋ยวคนถ่ายรูปไปแล้วก็จะกลายเป็นมนตราได้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านอุ๊งอิ๊งก็ยังคงเมินนะครับท่านผู้ชมอุ้ยเฮ้ยเนี่ยจตุพรอาจจะเจ็บใจนะเนี่ยถามเรื่องอะไรอุตส่าห์ออกมาพูดตั้งเยอะตั้งแยะที่ไหนได้โดนเมินนะครับท่านผู้ชมโดยแพทองธารเจอชาวบ้านถามนะเนี่ยหลังจากออกไปปราศัยโดนลูกน้องหักเหลี่ยมเจ้าตัวบอกไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมคิดซะว่าอะไรลดลดสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะเนี่ยก็เป็นที่จับตามองครับท่านส่วนไอ้ตู่จตุพรก็แน่ทักษิณเนี่ยต้องติดคุกประกาศกลับบ้านรอบนี้คือวิกฤตล้มเลือกตั้งแล้วก็ชุบชีวิตประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเรื่องนี้ชุบชีวิตประยุทธ์นี่ก็อาจจะหมายถึงว่าเรื่องที่จตุพรออกมาพูดแบบนี้หรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือไม่ใช่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับแต่แน่ใจว่ามันชื่อตู่เหมือนกันกันเลยทีเดียวก็ส่งผลให้ตอนนี้อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับท่านออกมาซัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยโอ้ยอย่าไปสนใจมากเลยแค่ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสุนัขนะครับเยี่ยวรถภูเขาทองโดยไม่กระทบกระเทือนครับท่านอดิศรเพียงเกตเย้ยจตุพรนั่นเนี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นสุฉี่รถภูเขาทองยันไม่กระทบฐานเสียงเพื่อไทยแล้วก็คนเสื้อแดงอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวอันนี้ก็บานปลายลายลามทุ่งกันแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนายจตุพรนี้พยายามจะหาที่ยืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ยแล้วที่พื้นมันไม่มีให้มันยืนหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่จับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็ออกมาซัดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวไม่ได้เป็นอย่างที่นายจตุพรพูดนะเนี่ยสำหรับทักษิณชินวัตรหากเปรียบเทียบกันก็เหมือนกับสุอะไรสักอย่างหนึ่งฉี่รถภูเขาทองไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลยไม่ได้รู้สึกถึงอะไรนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่อาจจะเหม็นกลิ่นฉี่กลิ่นปัสสาวะบ้างบางครั้งบางคราวเท่านั้นอันนี้ก็โดนตอกกลับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยพร้อมกันนี้เว้ยเฮ้ยเมื่อสองวันก่อนไอ้โบอีสานก็ได้ออกมาปกป้องจตุพรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยบอกว่าสิ่งที่จตุพรพูดนั้นเป็นความจริงทั้งนั้นเลยเอ้ยก็เข้าหูกันได้อย่างดิบดีนะเนี่ยเฮ้ยไอ้โบเออใช่เฮ้ยอย่าลืมชวนจตุพรเข้าพรรคด้วยถามพรรคสักครู่ใช่หรือไม่ไม่ใช่ว่าพรรคอะไรวะรวมพลังประชารัฐเอ้ยไม่ใช่รวมธาตุรวมไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามหรือจะไม่ติดตามนั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านอ่าส่วนตอนนี้อุ้งอิงนะครับปราศัยเดือดลั่นนะเนี่ยเพื่อไทยไม่เคยสัญญาลมๆแรงๆพูดแล้วก็ทำได้ไม่เหมือนกับไอ้พรรคบางพรรคนะครับท่านผู้ชมทำไม่ได้แล้วเป็นอย่างไรจ้าก็ยังคงออกมาเสลอนะเนี่ยอ้ากว้างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยเออใช่แล้ววันนี้ต้องจับตามองถามมองอะไรมองไปให้ถึงชุมพรเลยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้นั้นตู่อันไตครับท่านหรือว่าประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยึดอำนาจจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรมานี้พร้อมกันนี้นะเนี่ยประชาชนทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อมถามเตรียมยังไงพอมันมานะเนี่ยกวักมือกวักมือพอมาใกล้ๆเลยเป็นยังไงทักษิณทักษิณอะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ตู่นั้นตกมันได้นะครับท่านผู้ชมแต่ตู่ที่ว่านี้ไม่รู้ว่าจะทั้งสองตู่เลยหรือเปล่าทั้งจตุพรแล้วก็ทั้งประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมมันก็ชื่อตู่คือกันเลยเออแบบนี้เนี่ยเหมาะสมกันได้เลยก็โดนขุดไม่หยุดไม่หย่อนครับท่านเนี่ยมีการบอกว่าเนี่ยอย่าไปขวางสุเทพเดินได้ไหมจตุพรอ้อนวอนเว้ยเฮ้ยขออย่าขวางสุเทพเดินชี้ไม่ชอบไม่ต้องฟังเพื่อเดินหน้าเลือกตั้งอะไรประมาณนี้อ่าตอนนี้ก็โดนขุดภาพมาแล้วนะครับท่านผู้ชมจตุพรปัดซูเอียเนี่ยกับสุเทพขอแยกงานแต่งงานกับสนามรบหลังมีภาพหลุดนั่งร่วมโต๊ะกันอะไรประมาณนี้โดยถ้าในสนามรบไปสีซูเอียกันนี่แหละเขาเรียกว่าไม่ดีอะไรประมาณนี้แต่ในงานแต่งงานต่างคนก็รู้กันดีว่าต้องให้เกียรติเจ้าภาพแยกกันให้ได้สีอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดเป็นผมนะเนี่ยโต๊ะมันมีเยอะนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้มีโต๊ะเดียวแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าเนี่ยก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไร้ราคาอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องจับตามองตอนนี้ TikTok ก็ทัวร์ลงไอ้จตุพรนี้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน This is a book นั้นคือหนังสือนั่นคือสมุดนั้นก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ก็ยังคงเป็นสินค้ามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวลูกหยีฉาบครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีกวนอะไรก็นี่อะไร ลูกคุณนะครับท่านผู้ชมมีเยอะแยะไปหมดเลยเออแต่ยังไม่หมดครับยังมีขายอยู่ลูกเกดสีทองอะไรก็มีนะครับท่านผู้ชมโดยสามอย่างนี้ขนาดแบ่งบรรจุสอง ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเสื้อโนสลิม Nut View ก็ตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายมาอย่างไม่หยุดย่องนะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็วันนี้มีพัสดุจากคุณปิงปองส่งมาก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยยังไม่กล้าแกะเลยแล้วก็ได้มีสแตมป์สวยๆงามๆติดมาอย่างเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณพี่ปิงปองมาณที่นี้ก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจากนี้ไปนั้นจตุพรมันจะเดินเกมอะไรอีกหรือไม่แล้วก็ราศียังมีอีกหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับท่านหลังจากนี้เนี่ยเจอขุดไปกินข้าวกับสุเทพเทือกสุบรรณก็แทบจะไม่เหลือหลออะไรแล้วก็ยังมีหน้าเสลอเตือนคนนู้นเตือนคนนี้แนะตัวมึงเองก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ยตู่ถามตู่ไหนอ่าตู่จตุพรนั้นข้ามผ่านมันไปบ้างนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาพรรครวมชาติเอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วขออภัยรวมไทยสร้างชาตินะเนี่ยยกแลมโบ้สองดีเอ้ยไม่ใช่ยกทัพบุกชุมพรเว้ยเฮ้ยพรรคประยุทธ์อะไรประมาณนี้หนึ่งทุ่มตรงมึงมาทำไมเอ้ยไม่ใช่อ่าแล้วก็ตู่ประเดิมเวทีแรกขึ้นปราศัยแล้วก็เตรียมแหลงใต้อะไรประมาณนี้พร้อมกันนี้ได้มีการคุยโตคุยโวอวดเว้ยเฮ้ยบอกไม่ตื่นเต้นปกติมันพูดกับคนเจ็ดสิบล้านคนอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนนะแกเดิมผู้ชมเฮ้ยประยุทธ์อย่าคิดไปเองสิเว้ยเฮ้ยมันบอกว่าเนี่ยมันพูดทุกวันเลยนะเนี่ยกับคนเจ็ดสิบล้านคนเฮ้ยเจ็ดสิบล้านคนนั้นคือจำนวนประชากรใช่เว้ยเฮ้ยประยุทธ์แต่คนที่เคยเข้าไปฟังมันพูดเนี่ยเฮ้ยจะมีถึงสามร้อยคนหรือเปล่านะเนี่ยจะมีถึงห้าร้อยคนหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ถามถ้าเกิดสมมติมันมาไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอ๋ออาจจะเยอะเออใช่เยอะเพื่ออะไรไปเจริญพรญาติโยมอะไรประมาณนี้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ประยุทธ์นั้นก็หุนหันเป็นพิเศษแล้วก็ได้ยินชื่อทักษิณชินวัตรนี้แทบจะตกมันกันเลยทีเดียวฉะนั้นท่านทั้งหลายเตรียมตะโกนทักษิณทักษิณทักษิณแล้วก็อย่าลืมนะเนี่ยพกเครื่องเสียงไปด้วยถามอะไรลำโพงบลูทูธก็ได้เปิดเพลงแลมโบกตัญญูทักษิณอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไรจ้ามันก็จะทำให้ประยุทธ์นั้นอาจที่จะตกมันได้เพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเป็นแก๊งถ่วงความเจริญอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับพรรคนี้หรือไม่นั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันดีแล้วตอนนี้ทำอะไรมันโหลดช้าครับท่านไม่รู้ว่าเป็นผือแล้วตอนนี้เครื่องไม่ค่อยจะประสานงานแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าส่วนตอนนี้ด้านในประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยโดยประชาธิปัตย์เว้ยเฮ้ยนายจุลินทร์ลั่นพร้อมเป็นนายกโอ้โหใครจะเลือกมันวะมั่นใจประชาธิปัตย์ได้สสมากกว่าเดิมหนึ่งเท่านะเนี่ยอุ้ยเท่าไหนวะหนึ่งเท่ากันเลยทีเดียวโอ้โดยจุลินทร์โวเว้ยเฮ้ยบุกโคราชพร้อมเป็นนายกเปิดตัวเก้าสิบเก้าผู้สมัครสสอีสานโว ประชาชนเชื่อมั่นประชาธิปัตย์มากขึ้นแห่ถามใครวะไม่ใช่ มันยังไม่มีนะเนี่ยประกาศขับเคลื่อนภาคอีสานสู่ความร่ำรวยในอนาคตมั่นใจผลงานโดนใจอะไรประมาณนี้เฮ้ยมึงไปเชียร์ชวนหลีกภัยก่อนดีกว่าถามเรื่องอะไรเรื่องสร้างถนนภาคใต้อะไรประมาณนี้นะเนี่ยเห็นเมื่อวานเมื่อวานซืนนี้ก็ออกมาตีกินอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสำหรับชวนหลีกภัยแน่เฮ้ยชวนฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งคอเอียงเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็จะล่วงบัลลังก์อยู่แล้วนะเนี่ยถามมีเรื่องอะไรบอกเฮ้ยหาเรื่องใหม่ๆมาบ้างได้ไหมเรื่องไอ้เนี่ยมันเก่าแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ดักดานเหมือนสมัยก่อนนะก็เรื่องผู้ชมจะตีงูให้กากินนั้นก็ต้องดูให้ดีครับท่านไม่ใช่ว่าออกมาเสลอพูดแม่มึงไม่ดูตามม้าตาเรือนะก็เรื่องผู้ชมสำหรับไอ้พรรคแมงสาบนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เป็นที่จับตามองอย่างดุเดือดนะก็เรื่องผู้ชมส่วนตอนนี้ต้องอ่านอันนี้สักเล็กน้อยถึงปานกลางอะไรกันอีกว่าเนี่ยโดยตู่จตุพรไม่แผ่วครับท่านฟัดทักษิณจุดชนวนวิกฤตรอบใหม่แล้วก็ชุบชีวิตประยุทธ์อะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่ใช่ทักษิณชุบชีวิตประยุทธ์หรอกแต่ว่าเนี่ยจตุพรเนี่ยมัน ชุบชีวิตประยุทธ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประยุทธ์คงจะหันมาฟังจตุพรแล้วถามยังเพราะอะไรเพราะโดนใจนะครับท่านอะไรประมาณนี้เพราะเป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดโดยเว้ยเฮ้ยจตุพรควงนกเขาทนายกปปสสลิมลอดช่องนะเนี่ยฟัดทักษิณประกาศกลับบ้านโดยไม่ใช้กฎหมายเสี่ยงทำให้เกิดวิกฤตรอบใหม่หวั่นเจอล้มกระดานเลือกตั้งเปิดทางสว่างกลายเป็นแนวร่วมมุมกับชุบชีวิตประยุทธ์ดักคอใช้แลนสไลด์สู่อภัยโทษอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมออกมาสอใส่เกือกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวซึ่งเกือกนั้นคือรองเท้าครับท่านอย่าไปคิดไกลเกินอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม Let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยโอ้โหอ่าก็ ข้ามผ่านมันไปก่อนเดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีส่วนตอนนี้ครับท่านทัวร์ลงเพจเทนนิสหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแบดมินตันเออทัวร์ลงเพจสมาคมเทนนิสครับท่านหลังจากที่ มีเด็กสาวคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไอ้ที่ไปชนแล้วก็ตอนนี้ติดเป็นนักกีฬาทีมชาติครับท่านก็โดนหนุ่มกรรชัยเคลื่อนไหวเดือดนะเนี่ยดราม่าเด็กสิบหกแฮชแท็กฝ่าไฟแดงแล้วก็จุดๆนั้นติดทีมชาตินะครับท่านผู้ชมโดยหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยจะมีน้ำใจนักกีฬาได้ยังไงวะในเมื่อน้ำใจของความเป็นคนยังไม่มีได้ข่าวว่าเจอหน้าพ่อกับแม่คนที่เสียไปแล้วนั้นยังไม่ไหว้เขาเลยนั่นเนี่ยแล้วก็พร้อมกันนี้ได้มีการขุดเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าอยู่ในที่ที่ใดที่หนึ่งนั่นเนี่ยได้มีการนั่งกระดุกกระดิกตีนครับท่านเหมือนกับว่าเออไม่สลดลงเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากหนุ่มกรรชัยนะครับท่านผู้ชมฟาดยับไม่หยุดยั้งโดยอันนี้ผมลองเดาดูนะเนี่ยว่าอีกไม่นานมันก็อาจจะหลุดจากการเป็นติดทีมชาติอะไรทำนองนี้ครับท่านอ่าก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมประเทศนี้มันอยู่ง่ายหรือจะอยู่ยากนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆหน่อยแน่จตุพรเจอขุดร่วมโต๊ะกินข้าวกับไอ้เทือกนั้นเนี่ยทั้งที่เคยประกาศผีไม่เผาเงาไม่เหยียบมันก็ได้ออกมาบอกว่าตัวมันเองเนี่ยเป็นประธานนปชแล้วก็ไอ้เทือกเป็นกปปสเจอหน้ากันต้องชวนกันทะเลาะกันเลยเหรอครับแยกให้ได้ด้วยนะเนี่ยระหว่างสนามรบกับสนาม การค้าอันนั้นของชาติชายชุนวันแต่นี้แยกสนามรบกับงานแต่งงานคิดกันเสียบ้างอะไรประมาณนี้ก็ยังคงขึ้นวออย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมดังจนดับหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจตามรอยโบโบเสกสกลสองไปแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่นะเนี่ยหรือว่าจะใช่วะก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้ก็เจอขุดไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมภาพที่ไปร่วมโต๊ะกับสุเทพนั้นแผ่หลาอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านเราก็ต้องทำอย่างไรดีนะเนี่ยเออก็ต้องโชว์นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือลุงกำนันอันนี้คือนายจตุพรอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปครับท่านอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะเนี่ยคุยกันหนุงกันหนิงกันอย่างดิบดีเลยอ่ะอุ้ยและอีกภาพหนึ่งล่ะจ้าเนี่ยเลื่อนอยู่อ่าก็ดิบดีนะครับท่านผู้ชมส่อมาให้เห็นกันแล้วครับท่านพวกเขานั้นเป็นคนดีเว้ยเฮ้ยเออใช่นึกออกแล้วเว้ยเฮ้ยทำไมนะเนี่ยโดยตอนนั้นได้ไปนั่งร่วมโต๊ะไก่ไปเทือกแล้วก็ได้มีการออกมาบอกว่าอย่าขวางสุเทพเดินนะเนี่ยเฮ้ยมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ปิดคดีของไอ้ตู่จตุพรไปก่อนครับท่านพยายามหาที่ยืนแต่ตอนนี้ที่ยืนนั้นอาจจะเหลือแต่ที่พื้นนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนตอนนี้นายวันชัยสอนศิริครับท่านสวลอดช่องที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมีประยุทธ์มีประวิตรจิ้มมานั้นก็คงเสลือออกมาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากครั้งก่อนนั้นออกมาข้องใจชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติทำไมผวนแล้วมันเป็นรวมท่าสร้างชัยอะไรประมาณนี้อ่าแล้ววันนี้มีอะไรอีกไหมโดยวันชัยเว้ยเฮ้ยลั่นถึงเพื่อไทยเนี่ยแลนสไลด์ก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วก็ทักษิณไม่ได้กลับบ้านอะไรประมาณนี้โดยวันชัยเว้ยเฮ้ยโหนนะเนี่ยอ่าไม่ใช่ว่าโหนเถาวัลย์เหมือนแบบลิงเป็นข้างนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันชอบทำตัวเหมือนกับเป็นโหราศาสตร์อะไรประมาณนี้เป็นโหนดูเมืองดูชะตาอะไรประมาณนี้แล้วถูกไหมไม่ถูกอ่ะสักเรื่องเลยหรือเปล่านั่นก็ไม่รู้เหมือนกันโดยวันชัยเสลอแนะเว้ยเฮ้ยถึงเพื่อไทยแลนสไลด์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นนายกแนะอดเปรี้ยวไว้กินหวานเชื่อประวิตรตัวประสานเพื่อไทยภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลอ่าปล่อยที่เหลือเป็นฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้เพราะเป็นสิ่งที่ออกมาจากนายวันชัยสอนสิรินะครับท่านผู้ชมหน้าด้านหน้าทนอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั่นก็ไม่มีในข่าวนะอย่าไปพูดอีกเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวการตอกเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเราก็งงอะไรว่าตอกเสาเข็มอ๋อที่ไหนได้เป็นวงการเฉาเอ้ยไม่ใช่เป็นวงการวงการหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่นี้แพรรี่ไพวันเว้ยเฮ้ยพาดจุกถึงคอหอยกันเลยทีเดียวฟาดจุกนะครับท่านผู้ชมซัดบุลลี่กระอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถือหางพระโอ้ กันใช้ร้องอุ้ยไม่หยุดนะครับท่านอันนี้ผมจะพูดไปก็ไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการเหยียดอะไรทำนองนี้อันนี้ก็เป็นการส่งสารไปถึงทนายธรรมราชอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่โดนขุดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยแล้วก็แนะนะเนี่ยมึงไปหัดเขียนภาษาไทยให้เป็นก่อนเว้ยเฮ้ยขนาดสบงยังเขียนผิดเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมตอกเสาเข็มอ่าแล้วก็มีการกินบวบกินอะไรเกิดขึ้นอย่างก่ายกองกันเลยทีเดียวเรื่องนี้เราก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยสำหรับสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมพันธมิตรเอ้ยไม่ใช่ กปปสนั่นเนี่ยปิดที่นู่นปิดที่นี่ถามปิดที่ไหนบ้างปิดที่เลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีข่าวหรือบางกระแสนะเนี่ยไอ้บางคนก็ไปปิดเลือกตั้งแล้วยังไงแล้วตัวมันเองก็ดอไปเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันแต่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเว้ยเฮ้ยซุปเปอร์โพลโผล่มาอีกแล้วชี้บีพุทธิพงษ์นั่นเนี่ยอดีตกปปสนกหวีดลอดช่องเป่านกหวีดไม่รู้เป่าหาหาอะไรเสนอนโยบายภูมิใจไทยโดนใจคนกทมที่สุดอะไรประมาณนี้โอ้ไม่รู้ว่ามันไปสำรวจมองไหนมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าสำรวจในค่ายนั้นเนี่ยถามค่ายอะไรอาจจะเป็นค่ายลูกเสือก็อาจเป็นได้โดยซุปเปอร์โพลมาอีกแล้วเผยผลสำรวจนโยบายภูมิใจไทยที่เสนอโดย บีนะเนี่ยโดนใจคนกทมกูทำไมไม่โดนวะชี้เปี้ยงถ้าวันนี้เลือกตั้งภูมิใจไทยได้ทะลุหนึ่งล้านคะแนนอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ไหลรวมของสลิมแล้วนะครับท่านผู้ชมกปปสลอดช่องนั้นแห่เข้าไม่หยุดยั้งโดยตัวมันเองนั้นเนี่ยจะมีศักยภาพพอในการทำให้กทมนี้ได้พื้นที่กลับมาอีกหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยกปปสตอนนี้ก็แตกซ่านเซ็นไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยทวงคืนถนนต่อได้หรือยังวะเฮ้ยเห็นเมื่อวานเนี่ยออกมาพูดเนี่ยมันจะต้องมีการซื้อเสียงแล้วก็การซื้อเสียงนั้นเนี่ยไม่เห็นคนไหนเคยไม่ถอนทุนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยถ้าเกิดมีสองตัวช้อยให้เลือกนั้นระหว่างหนึ่งซื้อเสียงแล้วก็ไม่ทำอะไรอ่ากับสองไม่ซื้อเสียงก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันนี้ท่านจะเลือกอะไรถ้าเกิดเป็นผมนะเนี่ยเลือกซื้อเสียงแล้วก็ไม่ทำอะไรดีกว่านะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นอันนี้เป็นคำถามที่พี่แขกคำปากาตั้งขึ้นมาก็เป็นที่จับตามองเว้ยเฮ้ยเออเอาดีใส่ตัวเอาอะไรให้ชาวบ้านหมดเลยนะครับท่านผู้ชมยังมีหน้าเสลอเสนอหน้านะเนี่ยไอ้ชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยมั่นใจคนปากใต้ยังหนุนประชาธิปัตย์ผมก็คนใต้นะแต่ผมไม่หนุนและผมก็ไม่เลือกพรรคนี้ครับท่านอันนี้บอกไว้ขั้นไว้ก่อนเพราะว่ามันบอกว่าคนปากใต้ยังหนุนประชาธิปัตย์โอ้ยเวนใครจะไปหนุนมึงหาไอ้ออกยังยังลั่นถึงเวลาขอลุยเองฮึมสสขาดความรับผิดชอบอะไรทำนองนี้โดยในชวนหลีกภัยนี้ถ้าเกิดจะลุยเองนี้อาจจะได้นะครับในเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนี่ก็แพ้อีกว่าถามแพ้ใครตั้งแต่มีทักษิณชินวัตรมีไทยรักไทยจัดตั้งขึ้นมานะครับท่านผู้ชมพรรคเวรนี้ก็ไม่เคยชนะอีกเลยและเป็นอย่างไรจ๊ะก็ออกมาเดินเกมนอกสภานะครับท่านผู้ชมโดยให้นายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นลาออกไปอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปเป่านกหวีดนำมาซึ่งการยึดอำนาจรัฐประหารอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั่นอย่าไปพูดนะเนี่ยมันก็ขอให้พี่น้องคิดไว้เช่นนี้แล้วกันตัวเองว่าควรจะเลือกพรรคใดอ่าไหนมาหาผลประโยชน์ก็อย่าไปหนุนอะไรประมาณนี้เออก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมที่ผมต้องมาอ่านข่าวแบบนี้ด้วยขอลุยเองทำอย่างกับมันตัวมีราคามากเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเฮ้ยลูกมันเพิ่งได้เป็นสสเมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับท่านผู้ชมเออเฮ้ยแบบนี้เป็นอะไรวะแบบครอบครัวหรือเปล่าวะเนี่ยแต่แบบที่ชอบโจมตีเพื่อไทยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยถ้าเกิดสมมติไม่มีการลาออกย้ายออกจากประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยลูกมันอาจจะได้ขึ้นหรือเปล่านั่นก็ยังไม่รู้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ไอ้แหลงผือส่วนประยุทธ์วันนี้หนึ่งทุ่มตรงครับท่านน่าจะผ่านมาแล้วสักพักหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้เปิดไปดูนะเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไร้สาระแน่เลยก็อย่าลืมไปตะโกนชื่อทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมทักษิณทักษิณทักษิณ เพื่ออะไรเพื่อให้มันปิดแหลกกันไปเลยทีเดียวครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน